สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ป้าเล็กพาเข้าสวนนะคะ พามาสวนไผ่มีสุขแปลงใหม่ของเรานะคะ แปลงนี้เราปลูกไผ่ปักกิ่ง ปลูกบนพื้นที่ดินลูกรัง พามาดูค่ะ ปลูกได้สามเดือนแล้ว จะให้ดูนะคะ ความรกของสวนนี้ นี่ อันนี้ป้าเล็กตั้งใจนะคะ ตั้งใจให้มันรก เพราะว่าอยากได้หญ้า เดี๋ยวพอ อ่า อีกสักสองสามวันเนี่ย จะให้เขามาตัดหญ้าออก แล้วก็หญ้าก็จะเป็นปุ๋ยของไผ่ เป็นปุ๋ยให้กับดิน อันนี้เป็นหญ้า แล้วที่เห็นเป็นไม้ๆนั่นคือกิ่งพันธุ์ที่เราทำแล้วมันตาย เราก็ไม่ได้เอาไปไหน เราเอามาเป็นวัสดุคลุมดิน ต้นนี้คือต้นก้ามปูนะคะ เราปลูกสลับแซมไว้ในร่องไผ่สวนไผ่ของเรา นี่เห็นไหมคะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ อันนี้แปลงนี้เป็นดินลูกรัง เราให้แมคโครมาขุดร่อง เป็นแถวยาวๆนะคะ เอาดินไปกองไว้ตรงนี้ แล้วก็เราก็ไผ่มาปลูก ตอนนี้ไผ่ของเรา เห็นไหมคะ โตแล้ว นี่ให้ดูให้ดู นี่นะคะ เราจะปล่อยให้มีเศษใบไม้คลุมดินไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีหญ้ารกๆคลุมไว้ ไผ่ก็เริ่มออกหน่อแล้ว เห็นไหมคะ งามเลย นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ เห็นไหมคะ ไผ่ปักกิ่ง
เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำกันค่ะ ปีนี้ฝนเยอะ น้ำฝนตกลงมา ตอนนี้น้ำเต็มบ่อเลยค่ะ เราจะเก็บน้ำใส่บ่อนี้ไว้ พอถึงช่วงหน้าแล้ง เราก็จะสูบน้ำไปรดไผ่ ตอนนี้น้ำสวยมาก เขียวเลย สวนนี้เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าค่ะ เราก็เลยใช้ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ในการรดน้ำไผ่ เราใช้แค่ตัวเล็กค่ะ ใช้แผงเดียว แล้วก็ติดตั้งไว้ เราใช้เฉพาะหน้าแล้งอย่างเดียวค่ะ ส่วนหน้าฝนเราก็ให้เทวดาเลี้ยงค่ะ ทีนี้น้ำเยอะชุ่มฉ่ำ ดูค่ะ หญ้าในสวนรกมาก นี่แหละค่ะ สุดยอดปุ๋ยเลยค่ะ สำหรับคนที่คิดจะปลูกไผ่นะคะ สวนนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ให้ดูกันว่าที่ดินแบบนี้ปลูกไผ่ได้หรือเปล่า เราจะอัปเดตการเจริญเติบโตของไผ่ปักกิ่งในส่วนนี้ให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าใครชอบการเกษตรแนวธรรมชาติแบบนี้นะคะ มีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะยังไง ส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ด้วยบรรยากาศรกๆของสวนไผ่มีสุข เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สวนไผ่มีสุขด้วยนะคะ